ทองธารชินวัตรไม่ได้หรอก ส่งเสียงดังๆให้รู้ว่าเราอยากมีนายกจากพรรคเพื่อไทย ส่งเสียงให้ดังมากใช่ไหมคะ
มาแล้วครับพี่น้องครับส่งเสียงดังๆ
ส่งเสียงประกาศจากคนโคราชอยากได้แพทองธารชินวัตรไหมคะ เอาไหม วันนี้ทั้งลูกชายและลูกสาวดร.ทักษิณชินวัตรมาที่โคราชแล้วจ้า
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับพี่น้องครับส่งเสียงคนโคราชดังๆ
อยากได้ไหมอยากได้นายกจากพรรคเพื่อไทยหรือยัง ส่งเสียงไปบอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังๆ
นี่คือบุคคลนะครับ ที่ขันอาสาถือธงนำมาแก้ไขวิกฤตของประเทศ